ใช้ที่ครอบอาหารน่ะครอบไออาหารไว้ในไมโครเวฟด้วย
อ๋อเหรอ
เสร็จแล้วอาบไปแปรงไปเรื่อยๆปรับอุณหภูมิตั้งเวลาเสร็จเข้าห้องน้ำไป ได้ยินเสียงปัง
นะ
ก็รีบออกมาดึงปลั๊กออก เปิดเตาออกมาควันขโมงออกมา
อ๋อ
มันไหม้แล้วไง พอควันขโมงคืออะไรพลาสติกที่เราใช้ครอบอะมันไหม้
อ๋อ
อ๋อเหรอ
แล้วก็ละลายข้าวก็ร้อนจนดำไปหมดไข่ระเบิดด้วย
อูตาย
ที่สำคัญคืออยู่ตรงนี้ พอควันมันออกมาเยอะๆเนี่ย ไอหอพักที่น้องคนนี้เขาอยู่เนี่ย มันก็มีตัวดักควัน
อ๋
ตัวจับควันไง
ตัวจับควัน
อไฟไหม้อะไรแบบนี้ค่ะ
ใช่สัญญาณเตือนไฟไหม้ พอควันเยอะก็ลอยขึ้นไปเจอไอ้เครื่องนี้กริ่งสัญญาณไฟไหม้ทำงานนึกภาพ8 โมงเช้า
โอ้โห
คนที่ตื่นแล้วก็คือเตรียมตัวไปทำงาน
เออ
อ่าฮะ
อีกประเภทหนึ่งก็คือยังไม่ตื่น่จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อกริ่งไฟไหม้ดังตอน8
ใช
โมงเช้านะ
เด้งสิใช่ไหมะ
ถูกเลยเขาก็บอกว่าเขาก็รีบเปิดพัดลมเพดานไล่ควันออกอะไรเงี้ยแต่ไม่ทันแล้วเสียงกริ่งมันก็ดังแล้วนะแล้วเปิดประตูเปิดบานเกล็ดพยายามระบายควัน
อพยพไง อืม อืม
มันไม่ดังมันไม่ดับหรอกจนกว่าจะมีคนมาปิดสักพักเจ้าของ
ค่ะ
อืม
หอเลยมาเคาะว่าเกิดอะไรขึ้นหรือเปล่ามีผู้ชายถือถังดับเพลิงมาคือพอกริ่งดังทุกคนวุ่นวายกันหมดเราก็บอก
โอ้โห
อืม
คือมีอยู่4อะไรนะเขาบอกว่าคนชั้น4ชั้น5เนี่ยวิ่งวุ่นวายกันใหญ่
อือฮึ
อ่าอ่าอ่า
ทำอะไรเนี่ยต้องระวังน้องเขาก็บอกไว้แล้วก็เป็นอุทาหรณ์ว่าเนี่ยยั่งดีว่าเขาไม่มีไอ้ตัวพ่นน้ำนะ
ใช โอ้โห
โอ้โห
ถ้าพ่นน้ำด้วยก็คือก็จะพ่นเลย
เฮ้ย จบ จบเลยนะ
ใช
อ่าฮะ
่
คือถ้ามีตัวพ่นน้ำอ่ะไอ้พวกแบบเฟอร์นิเจอร์ของห้องอื่นเขาก็จะเปียกด้วยไง
คือข้อดีก็คือถ้าเกิดไฟไหม้จริงๆมันก็ดับไฟ
อ๋อ
อืมใช
ได้ดีแ
่
ค่ะ
ต่ว่าอย่างกรณีเนี้ย คือมันเป็นแค่ควันแต่มันเกิดจากความประมาทขึ้นมาก็
ถูก
อือฮึ
ทำให้เกิดความเสียหายได้นะจ๊ะ
ถูก อื ม
แล้วน้องฮะ
อันนี้ขอถามเป็นความรู้ปกติคอนโดเนี่ยเขามีไอ้ที่ฝน
ครับ ถ้าคอน
พ่นน้ำไหมคะ
คอนโดดีๆจะมีใช่
โดจะมี
อ๋อ
คอนโดดีๆแต่ว่าบางทีอยู่หอพักอย่างเงี้ยหอพักที่แบบหอพัก
หอพักเราไม่มี
อืมก็มีสัญญาณ
อยู่ตามมหาวิทยาลัยมันอาจจะสร้างมาหลายสิบปีแล้วอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้ผ่านมาตรฐานของแบบปัจจุบันไง
อ๋อ
จริงๆ
คือถ้าสร้างปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมีสเปคบอกหมดอะสร้างกี่ชั้นห้องกี่ตารางเมตร
อื
ต้อง
คุณ
ม
มีทางหนีไฟยังไงเท่าไหร่
จะต้อง อย่างนี้อย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งมีประสบการณ์ตรงนะ
ยังไงอ่ะ
เพราะพี่ก้องก็อยู่คอนโด
ใช่ยังเป็นหอพักอยู่คอนโดพี่ยังไม่
อืม
ค่ะ
เสร็จเลยแพรมีเงินช่วยพี่ผ่อนไหมอ่ะข้ามประเด็นนั้นไปก่อน
ทำไมมาเข้าเรื่องเนี้ย
คือสมัยนั้นน่าจะอยู่ประมาณมหาวิทยาลัย
เออ
ก็กลับบ้านมาวันหนึ่งคือทุกคนจะเป็นแหละเราก็จะชินกับสภาพแวดล้อมอย่างนี้ที่เราอยู่เดินผ่านมาทุกวันใช่ไหมวันนั้นกลับปุ๊บพอออกมาจากลิฟต์เฮ้ยทำไมวันนี้ไฟมันแบบไม่สว่าง
เออ เออมืดตึ๊บเลยเหรอ
แล้วเป็นคนชอบโวยวายไงเนี่ยเดี๋ยวจะลงไปบอกให้เขามาเปลี่ยนหลอดไฟเนี่ยพอเดินเลี้ยวเข้าไปตรงทางโถงทางเดินอ้าวไม่ใช่ไฟไม่สว่างว่ะเป็นดำมืดเลย
จริงเหรอ
คือไฟดับหมดอะค่ะ
คือ ห้องไม่ใช่มีคราบเขม่าเต็มเลยแพรเพราะว่าถัดจากห้องพี่ไป2ห้องไฟไหม้เมื่อตอนกลางวันที่ผ่านมา
อ้าวแล้วห้องเราเป็นไรไหมอ่ะ
ไม่ถึงห้องเราแต่เราก็คิดในใจแบบโอ้ตายแล้วคือถ้าถึงก็
อ๋อ
แต่พอเพลอพรากเธอดับสูญ
เออ
เพราะฉันเรียนอยู่ที่จุฬาไหมฉันทำการศึกษาอยู่
อ๋อ
อะไรอย่างนี้นี่คือเป็นอุทาหรณ์จริงๆเพชรบุรีซอย5และเพชรบุรีซอย5เป็นซอยที่กว้างไงแล้วรถน้อยคนไม่ค่อยเดินกัน
เพชรบุรีซอยห้าเหรอ อ่า ทุย
ก็พนันได้เลยว่ารถดับเพลิงเข้าง่ายประชดหมดเลยแพลว
เพชรบุรีซอยห้านึกภาพจตุจักร แพรนึกภาพจตุจักร
โอ้ ย
คือเอาง่ายๆเวลาพี่ขับรถออกมาทำงานเนี่ย
เพชรบุรีซอย5คนโคตรจะเยอะ
เออ
พี่ไม่กล้าบีบแตรเลยเพราะว่าถ้าพี่บีบพี่กลัวเขาข่วนรถพี่พี่ต้องค่อยๆไปแต่ก็ว่า
ใช่ ในซอยนั้นคนเป็นใหญ่
อ๋อ
เขาไม่ได้เพราะเวลาเราเดินอะ
เราก็เดินอย่างนั้น
บีบทำไม
ได้ข่าวใจเราเนาะ
ใจเขาใจเร
เอ
ใจเขา
า
อ
ใจเรา
มันประกอบไปด้วยร้านรวงเต็มไปหมดมีทุกอย่างขาย
ร้านรวง อะไรอย่างงานแต่ก็นี่แหละต้องไม่ประมาท
เออ ใช
ค่ะ
่
คืออย่าทำอะไรค้างไว้เลยอย่าคิดว่าแบบแป๊บเดียวเดี๋ยวบางคนก็เคยมีนะเคยได้ยินเพื่อนแบบว่าเนี่ยตั้งไมโครเวฟแล้วเดี๋ยวอุ๊ยน้ำหมดลงไปกดตู้น้ำก่อนเดี๋ยวขึ้นมาได้กินพอดี
อืม อ๋อ ไม่ได้นะต้องเฝ้านะ
คือโชคดีที่มันไม่เกิดอะไรขึ้น
อืม
ใช
แต่ถ้ามันเกิดอะไรขึ้นมาก็ไม่ทัน
่
ขอเล่าเหมือนน้องสาวแพลก็เคยค่ะเหมือน
การนะ
ทำไมฮะ
กับว่าเขากลับมาถึงบ้านตอนคืนแล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็คืออาหารไม่มีแล้วแหละเขาก็จะอุ่นกินอุ่นเหมือนกับหม้อจับฉ่าย
อืม อืม อืม
ทีนี้เขาก็อ๋อเขาตักกินก่อนแล้วทีนี้บ้านแพลก็ถูกสอนมาว่าถ้าสมมติว่า ตักอาหารในหม้อไปแล้วอ่ะถ้าเกิดเราจะวางทิ้งไว้อย่างนั้นอ่ะเราต้องอุ่นอีกรอบ
เราต้องอุ่นไม่งั้นมันจะบูด
ใช่อะไรประมาณนั้นอ่ะพี่ก็รู้เหรออ่ะรู้อ๋อเหรออ๋อเหรออ๋อเหรอนึกว่าคิดเอาเอง
อืม เอาไว้บ้านพี่จาก็สอนเงี้ยเออเออ
แพ้บางอย่างก็ไม่ได้มีที่บ้าน
โอเค
เอาจริงๆพี่ว่าทุกอย่างที่บ้านเรามีบ้านพี่ก็มี
แพลขอโทษอะข้ามตรงนั้นไป
แล้วเป็นยังไงต่อ
เออเออเออไงต่อล่ะ
ทีนี้น้องแพลวอะน้องแพลวก็อุ่น
แล้วก็อุ่น
อุ่นไง
แล้วด้วยความที่ก็ทุกคนก็คงคิดว่าอ่ะเดี๋ยวอุ่นแต่ว่าเดี๋ยวจะมาปิด
อืม ใช้เตา
แต่
อ่า
แก๊สนี่เหรอ
ว่าคือบังเอิญว่าตอนนั้นมันดึกมากแล้วน้องมันอยู่คนเดียว
อ่า
มันก็ลืมไว้แล้วก็ไว้อย่างนั้นจนตี 2ด้วยความที่คือบ้านแพลวมีสามชั้นแพลวอยู่ชั้นบนสุดชั้นสาม
อืม
อยู่ดีๆแพลวนอนแล้วแพลวก็ กลิ่นอะไรอะกลิ่นอะไร แต่แพลวก็ยังไม่คิดอะไร พอไม่ไหวละแพลเลยลุกมาเข้าห้องน้ำแล้วเปิดประตูหน้าห้องออกไป ควันดำคิดดูสิคะจากชั้นหนึ่งขึ้นมาถึงชั้นสามอะแพลก็เลย
อ๋อ
อ๋อ
แบบตกใจมากแล้วคำถามแรกคือคนชั้นสองไม่รู้สึกอะไรก่อนเหรอ
อืม
ซึ่งแบบว่าคุณน้าอะไรเงี้ยนอนอยู่ไม่มีใครรู้สึกแต่พอแพลเดินลงไปปุ๊บดำแบบน่ากลัวมากค่ะ ก็เลยรีบไปปิดเตาแก๊สอันนั้น
เออ
คือเป็นอุทาหรณ์เลยคือ
อืมโอ้เป็นเตาแก๊สด้วยอันตราย
แก๊สเลยนะ
ใช่
อันตรายกว่าไมโครเวฟอีก
เป็นเตาแก๊สเลยค่ะ แล้วก็คือดำดำแบบเข้าใจสภาพว่าคนที่โดนควันจนเสียชีวิตเป็นยังไงเลยอะ
เออ
ดำเป็นตอตะโก
เออ
คือแบบ
อืม
คือตัวหนูเหม็นไปหมดเลยอะค่ะต้องอาบน้ำใหม่อย่างนี้เลยค่ะไม่งั้นนอนไม่ได้เหม็นมาก
เหรอ
เพราะฉะนั้นระวังก็
ระวัง
น่ากลัว
ไม่ได้เกิดเมื่อคืนใช่ไหมนี่ยังเหม็นอยู่เลยนะ
ไม่ <laughs> พี่ก้องอันนี้เป็นโรคเกลียดผู้หญิงแล้วค่ะ
แล้วต้องช่วยพี่ผ่อนคอนโดแล้วล่ะ
ทำไมอะทำไม
ไม่เพราะ
มาเข้าเรื่องเนี้ย
เอาก็พี่อยากยืมเงินแค่นั้นแหละ
อ๋อ
คือแค่ยืมออกอากาศพอแพลวให้ก็ถือว่าเป็น commitment ไงเป็นสัญญาแล้วไงก็ต้องให้
เออ เออเออเออ
เนี่ยเดี๋ยวอีกชั่วโมงครึ่งที่เหลือพี่ก็จะยืมเงินแพลวเรื่อยๆเนี่ย
<laughs> มันจะมาเรื่อยๆมันจะมาเรื่อยๆ
แต่แพรว่าถ้าเกิดพี่ก้องอยู่สบายเกินไปแล้วแบบก็จะไม่มีเรื่องเล่าแบบเพชรบุรีซอย 5เพราะ
อ๋อ
อ่ะแสดงว่าตอนนี้กล้องอยู่เพชรบุรีซอย5ป่ะ
ฉะนั้น
ยังอยู่
อ๋อจริงเหรอ
เพราะว่าคอนโดยังไม่เสร็จไงเพิ่งซื้อ
อ๋อ
ก็ถึงเดินอยู่ทุกวันว่าบีบอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ
เออ นี่แหละ
โอเค
ประมาณนั้น
คนจะเริ่มเกลียดแล้วชาวเพชรบุรีซอย5แล้ว อ่ะเรื่องต่อไปดี
เอาเรื่องต่อไปดี
ค่ะ
กว่า
กว่าพี่ก๊อฟแชร์มาเนาะ
อะไรอ่ะ
ก๊อฟปวีนคือจริงๆแล้วสัปดาห์ที่แล้ววันพุธเนี่ยมีการ เล่าข่าวไปเรื่องหมี bye bye อ่ะมันมีหมีตัวหนึ่งที่แบบ มัน bye bye ได้เหมือนคนมาก
โอ
อื้ม
และน่าจะเป็นหมีตัวเดียวกันกับอันนี้เนี่ยฮะคือพี่ก๊อฟเนี่ยเขาแชร์ขึ้นมาบอกว่าเฮ้ยนี่เรากำลังดูอะไรกัน
ย ค่ะ
ดูอะไรอยู่กันแน่ นะครับแล้วก็เนี่ยไม่อ่านตัวต่อไปก็แล้ว
ค่ะ
กัน
What the
อื ม
What the นะฮะอันไหนไปดูซิว่าความสามารถของหมีตัวนี้มันล้ำหน้าหมีตัวอื่นยังไงเดี๋ยวเชิญชมครับ
อันนี้หมีอะค่ะ
อันนี้คนไหมเป็นคน
นั่นไงหมีอยู่ข้างหลังหมีอยู่ข้างหลัง
หมีจริงใช่ไหมไม่ใช่มาสคอตนะ
ถ้าเป็นมัสคอตก็นะช็อกเหมือนกันนะ
เออ
เฮ้ยมันวิ่งมาเลยอ่ะ
โอ้ยหนีไหมหนีไหม
น่าหนีมากเลย
โอ้โหช็อตนี้หนูหนีนะ
เออ
ตัวใหญ่อ่ะ
ถ้ามันไม่หยุดล่ะเอาตายตายแต่เขาคงซีกันเนาะ
เฮ้ยนี่ตัวจริงแล้วล่ะไม่ใช่มัสคอตแล้วล่ะ
หมีจริงหมีจริง
เฮ้ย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 
อ้าวหมาก็เกือบใหญ่เท่าหมีด้วยนะ
อ๋อแล้วหมาเล่นกันอยู่ นี่เป็นที่มาของหมีหมาหรือเปล่า
ไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่นะเป็นอีกสายพันธุ์เขา
อันนี้หมีสีน้ำตาล
เออ โอ้ยตายหมีลอดขา
เฮ้ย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 
ว่ะ
หมีซิกแซกนั่นอ่ะ โอ้ยตัวใหญ่มาก
เฮ้
เฮ้
ย
ย มันทำหมีได้ด้วยเหรอ
เดี๋ยว เขามีอะไรล่อข้างบนเปล่าไม่มีหรอเนาะ
เออว่ะ
เฮ้ยเก่งจังเลย
โหเชื่องมากเลยอ่ะ
อย่างนี้
เหมือนหมาเลยอ่ะ
เออต้องแบบฝึกตั้งแต่เด็กไหม
เป่า
อ้าวอ้าวอ้าว
หมาพยายามมีส่วนร่วมนะ
เออ
อยู่เป็นนักอิจฉา
โอ้ยตายแล้ว
โอ้
เฮ้ย
ย
เดี๋ยวหมีจริงๆเนาะหมี หมีดีดี
โอ้โห ทำอะไรได้อีกทำอะไรได้อีกดูดิ
นี่เก้าอี้ล้มอยู่
อ๋อ อ๋ออ๋อ
นั่นแน่
จับตั้ง
อ๋ออ๋ออ๋อ
โอ้ยตายแล้ว
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ได้ป่ะได้ป่ะ
ลุ้นอ่ะ
เอ้ยอะไรวะ
ควงเล่นเหรอ
เออ นี
ได้แล้ว
่ นั่งไหมนั่งไหม
โอ้ยมันน่ารักจังเลยอ่ะ
โหจะกว่าจะฝึกได้ขนาดนี้เนาะ
โอ้ย
อ๋อนางนั่ง้
เฮ ย
อ้า
นางรู้ไง
นี่แหละไม่ล้มด้วยโอ้ยห้อยขาด้วยห้อยขาด้วย
เออ อ๋อขัดฉากขัดฉากเหรออย่างนี้เหรออย่างนี้เหรอ รอดอเหรอก่อนกินข้าวเหรอ
โอ้ย
เหมือนคนดูดิ
เออ
ให้ โอ้นี่เจอแถวบ้านนี่วิ่งหนีนะใครจะไปรู้มันใจดีน่ารักขนาดเนี้ย
อืม
แต่แอบเคยได้ยินมาว่าหมีไม่ว่าจะเชื่องยังไงก็ถือว่ายังเป็น
ก็ดุใช่ป่ะ
ก็ยังมีสัญชาตญาณเนาะ
ค่ะ โอ้
ดูดิ
ย
ทำได้หมดอ่ะ
ฮูลาฮูปนะ
มันไม่น่าวิ่งมาตอนแรกเลยนะถ้ารู้ว่าต้องโดนใช้งานหนักขนาดนี้ ทำเยอะแล้วไปเยอะไปแล้วเนี่ยปล่อยกับสู่ป่าเถอะ
เออ
เออ นั่นแน่เรายังเล่นไม่ได้
โอ้
เอ
เลยอ่ะ
ย
อ
โอ้ยน่ารักจังเลย
แต่อย่างนี้คงฝึกมาแหละ
ใช่คงเลี้ยงมาตั้งแต่อ้อนแต่ออกอะตั้งแต่
ใช่
เนาะ
ตัวแค่เนี้ยอย่างเงี้ยให้อาหารให้นมกับปากกับมือไง
อาจจะซื้อมานึกว่าซื้อแบบตอนแรกไม่รู้ซื้อหมีนึกว่าซื้อหมามาอ้าวโตมากันเป็นหมี
อ๋อไปเจอจากเงี้ยเหรอ
เออ
เออเป็นหมีอ่ะ
แต่ว่า น้องๆไปสวนสัตว์ก็ไม่ใช่ว่าโดดลงไปแล้วแม่หนูดูคลิปมาหนูจะเอาเก้าอี้หมีนั่งนะ
เออ เออไม่ได้นะโดนเขมือบนะ
หมีงับไปนะ
เพราะว่าหมีก็ยังไงก็ยังมีสัญชาตญาณของ
ของสัตว์ป่า
สัตว์ป่าเนาะเดี๋ยวโดน
สัตว์ป่าไง
จ้ะ
เขมือบ
ใช
ทีนี้
่
อ่ะ
เป็นเรื่องของใครอ่ะ
พี่ของพี่
เรื่องต่อเรื่องต่อไปเรื่อง
อ๋อของพี่ก้อง
พี่ก็เลยงงแพล
ต่อไป
ขอโทษค่ะ
วมันแต่กังวลเรื่องเงินแพลวเลยเบอร์ไปหมดแล้ว
แพ้วเปล่านะ
ถ้าแพลวแย่งพี่พูดอีกทีพี่จะยืมเงินแล้วนะ นี่แรงมากคือถ้าเกิดยังไม่มีหมีแต่มีเมียหรือภรรยาต้องดูอันนี้ที่คุณแจ็คกี้ปริญญาเขาแชร์ไว้นะจ๊ะ
เออ
ค่ะ
เขาบอกว่ามีฟอร์มไหมจัดมาฟอร์มในที่นี้ไม่ได้แบบถึงมีมาดนะหมายถึงแบบฟอร์มแบบฟอร์มอะไรแบบฟอร์มขออนุญาตกลับบ้านดึก
อืม เออ โอ้ยมีอย่างนี้ด้วยเหรอ
อื
อันนี้ดีนะอนุญาตเขียนถูกนะต้องเขียนแบบนี้นะไม่มี
ม
เออเออเออไม่มีสระอีนะ
สระอีนะ ดีอันนี้ถูกนะเด็กจำไว้
ค่ะ
วันที่12นี่มันเป็นแบบฟอร์มจริงๆให้กรอกได้เห็นไหมอันนี้อ่านให้ฟัง
อืม อืม
12 ตุลาคม 2556 เรียนภรรยาผู้เป็นที่รักยิ่งอันนี้ไม่ต้องกรอก
โอ้ย เออ
fix ไว้เลยต้องใช้คำนี้
ฟิกไว้เลยฟิกไว้เลย
ภรรยาบังคับมา
อืม
ข้าพเจ้านายปรัชญานามสกุลชินสมบูรณ์มีความประสงค์จะขออนุญาตกลับบ้านดึก
อนุญาตมีสระอีนี่ไง
อนุญาตข้างล่างเขียนผิดนะปรัชญานะ
โอ้ตาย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 แล้ว
เนื่องจากไปสนามแข่งรถดีวันกลางปีณเมืองทองธานีหลังจากนั้นอาจมีการรับประทานอาหารรอบดึกจากเวลา 22 นาฬิกาถึง 24 นาฬิกา
อาจไงอาจ
ข้าพเจ้าขอเบิกเงินจำนวน 250 บาทเพื่อนำไปใช้เป็นค่าใช้จ่ายและเมื่อกลับมาข้าพเจ้าจะรายงานการใช้จ่ายให้ทราบภายหลังข้าพเจ้าขอสัญญาว่าจะกลับบ้านตรงตามเวลาที่กำหนดไว้และจะใช้จ่ายเงินอย่างประหยัดจึงเรียนมาเพื่อพิจารณาอนุมัติเซ็นชื่อแล้วก็ลงชื่อปรัชญาชินสมบูรณ์
เออ อืม โอ้โหอย่างนี้ต้องทำกันขนาดนี้แล้วเหร้อ
โอ ย
นี่แต่จริงๆอ่ะคุณภรรยาหลัง250
รันทดอ่ะ
บาทอ่ะต้องเขียนเป็นคำเขียนด้วยนะ
อืม 250 บาท
250 บาทถ้วน
ทวด
ถ้วนถูก
เพราะไม่งั้นนะปรัชญาไปเติมศูนย์ลงท้ายอย่างเงี้ย
เออตายเลย
แล้วบอกว่าได้เงินไม่ครบนะ
เออลักษณะเหมือนเช็คอะต้องทำให้รอบคอบ
เหมือนเป็นแบงก์อ่ะประหนึ่งเป็นแบงก์อะค่ะ
เรื่องเงินน่ะต้องให้ครบถ้วนนะแพรวเข้าใจไหม
เออ
แพลวโดนอีกแล้วแพลวว่าวันนี้แพลวต้องให้พี่ก้องยืมเงินแน่เลยอ่ะ
<laughs> กี่งวดเนี่ยกี่งวดเนี่ย
ฮะ
กี่งวดเนี่ย
ดาวหมดแล้วเหลือเอ้ย ผ่อนดาวไปหมดแล้วเหลือตอนโอนแล้ว
เออตอนโอนแล้วไง
ก้อนใหญ่เลยแพรวจริง
เฟอร์นิเจอร์ครบยังม่าน
แพ
built-in หมด
เมิน
ลวไปจีบพี่หรืออะไรตั้งแต่เมื่อไหร่เรามีความแบบว่า
built-in หมด ฮะ ไม่พี่ก็หาคนใกล้ตัวแค่นั้นแหละ
กุ๊กกิ๊กกันอ๋อ
อ้าวเขาบอกว่าเบรกาแล้ว
เบรกค่ะ เรื่องของแพลวเดี๋ยวแพลวมาเล่าช่วงหน้าละกันเนาะ
จ้า
โอเค
ค่ะมา
อ่ะพักสักครู่ครับ
ครับ ช่วงนี้ช่วงที่
กลับมา
3 ของแชร์หน้าวอลนะครับและต้อง
ค่ะ
ครับ
บอกเลยจ้ากับแพรว่าช่วงนี้ใครที่เล่น
ครับ
Facebook Instagram หรือว่าโซเชียลต่างๆ จะได้เห็นคนดังนะ แชร์รูปคู่กับนายทหารหนุ่มนายหนึ่ง
อื
แล้วแชร์นี่ไม่ได้
ใคร
ม
แชร์แค่คนสองคนนี่เลยภาพมานะจ๊ะพี่เท่งเถิดเทิง เดี๋ยวให้ดู
ไหน
พี่เท่งก็แชร์นี่ กับนายทหารคนนี้ พี่โหน่งก็แชร์
อ๋อ
นี่เขาจับตัวพี่โหน่งด้วยพี่ตุ๊กกี้
เออ
บุ๊กโกะ
เออ
คุณนุ้ย EFM
เออ
2 Paradox
เออ
คุณกฤษศรีภูมิเศษ หรือแม้กระทั่งคนใกล้ตัวพวกเรานะ ลูกโกฟ
อ๋อ
และ
อลังการ
คนนี้ต้องมา มาดามมด
โอ๊ยตายแล้ว
แล้วมี
เอ อนี่ทางรายการสงสัยไง
แชร์
แชร์กันปุ๊บเนี่ยเราก็สงสัยว่าเฮ้ยทหารคนนี้เป็นใคร
อ๋อฮะ
ปรากฏว่าทหารคนนี้เนี่ยเป็นทหารจากคลิปของ Samsung Galaxy Mega
ครับ
ค่ะ
ใช้ชื่อว่าระทึกคลิปบุกจับตัวประกันกลางกรุง ก็ยอดวิวใน YouTube ตอนนี้ก็ปาไป 300,000 กว่าวิวแล้วเนี่ยมีคลิปให้ดูด้วยวันนั้นก็เจอเขาเนี่ยมากับมาดามมดน่ะตัวจริงชื่อจริงเขาชื่อส้วม
นี่อ่ะดูหน่อย ชื่อส้วม
ใช่ชื่อจริงเขาชื่อสุขพัฒน์เพื่อนเลยเรียกว่าไอสุขพันธ์สุขพันธ์
จริงเหรอคะ
จริงๆชื่อ
ชื่อเล่นจริงๆเขาชื่อปุ้ย
อ๋
ปุ้ย
แต่ไม่มีใครเรียกละ
อ
ไม่มีใครเรียกเลยคนโทรไปที่บ้านแม่รับขอสายส้วม แม่ก็งงว่าเฮ้ยใครวะส้วม
ส้วมยังไม่เต็มค่ะแม่บอกอย่างนี้
<laughs> เฮ้ยเมื่อกี้ทุ่มเทมากอ่ะ
นี่นางลงทุนมากนะ
นี่ไง ตอนนี้ปาไป 300,000 กว่าวิวแล้วนะ
จ้า
ค่ะ
เราเข้าไปดูกันนะ
แหมอินดี้อีกนะเนี่ย
นะ
อินดี้อีกนะเนี่ยคือวันนี้เอามาเป็นน้ำจิ้มก่อนแวบๆนะ
ค่ะ
ครับ
ใครอยากดูแบบเต็มๆนี่เข้าไป search ใน YouTube หรือ Google ได้เลยว่าระทึกคลิปบุกจับตัวประกันกลางกรุงแค่นี้ก็ได้ดูเต็มๆแล้วนะจ๊ะ
แหมอินดี้อีกนะเนี่ยอย่างเงี้ยเหรอ
อินดี้อยากจะเห็นพี่มาดามมดพูดคำนี้อะค่ะ
โอ้ถ้านางพูดเนี่ย
จะพูดยังคะ
ไป
เหมือนจะจามอ่ะ
ยัง
แล้วก็อะไรไป ใช่ไหมคือนางจะบิ้วก่อนแล้วให้คนสนใจแล้วก่อนแล้วไป
ใช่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 
มันไม่พูดหรอก หมดเขิน
แต่เมื่อกี้พี่ก้องเหมือนจะฮัตเชยอะค่ะ
ประมาณนั้นนี่เป็นมาดามมดอ้าวมีเพลงอะไรอีกจ้าที่บอกว่าได้ยินเพลงดังขึ้นที่ไรท่าต้องมา
ประมาณนั้น ประมาณนั้น
เพลงถ้าต้องมา
ของพี่จัด
เมื่อกี้ร้องมั่วๆไปใช่ไหม
ฮะ อ๋อ
อาเซเดเฮแล้วเราบอกว่า